รอสมเด็จนอน เคยได้ยินแล้วพระนอนวัดสะตือ
เอาว่าใครที่สะสม พระสมเด็จ ของพุทธจารย์โตพรหมรังสี คุณเชื่อไหม หาเนื้อแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะจัดประกวดให้ จริง อยากจะจัดประกวดอะไรรู้ไหมแบงค์
ครับ
ใครสามารถเก็บพระสมเด็จโตที่เนื้อถุงยุคได้มากพิมพ์ที่สุด
โอ้แบบนั้นนะเหมือนเอามาโชว์อย่างเงี้ยนะพี่นะ
เพราะผมบอกแล้วครับสมเด็จโตเนี่ย ไม่ได้สร้างพระแค่เป็นพิมพ์พระพุทธที่คุณบอกมี5พิมพ์13พิมพ์ไม่ใช่
ใช่
สมเด็จโตท่านสร้างพระเป็นร้อยๆพิมพ์
ใช่
และหลายหลายพิมพ์บันทึกเรื่องราวประวัติของท่าน
ใช่
องค์นี้ สมเด็จโตท่านสร้างขึ้นมาเพื่อได้บอกกับ คนรุ่นหลังว่า ท่านได้สร้างพระนอนวัดสตือไว้
อืม
ท่านได้สร้างพระยืนอุ้มบาทเป็นพิมพ์สมเด็จเพื่อบอกให้รู้ว่าพระยืนไว้กลางคลองข่อยท่านได้สร้างไว้
ใช่
ท่านได้สร้าง รูปวิว ที่มีเรือ อยู่ในแม่น้ำแล้วมองเข้าไปเห็นเจดีย์วัดระฆัง ว่าสมัยก่อนท่านอยู่วัดระฆัง
อืม
ใครอยากได้องค์นี้
ใครจะไปสู้พี่ทวีล่ะครับไปอยู่กับเขาเยอะ
พี่ ว่าที่ร้อยตีแล้วพี่ทวีเมื่อกี้ได้ยินชื่อเข้ามาด้วยใช่ไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ฮะผมบอกว่าถ้าคุณเจอเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเนื้อแบบเนี้ยคุณแคปหน้าจอไว้นะ เป็นพิมพ์อะไรก็แท้เลย
มหกรรมก็ดีนะพี่
ใช่ผมอยากรู้มหกรรม
อยากจะรวบรวม
อยากจะรวบรวม
ว่าได้กี่พิมพ์ รอเลยครับอยากได้โอเค
นี่
ผมว่าพี่ทวีชนะ
แล้วผมบอกเลยนะว่าถ้าคนน่ะ นั่นน่ะเขาจะเอาไปแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ
ใช่
ไปแกะเป็นสมเด็จหักก็ขายได้ชิ้นหนึ่งหลายๆตังค์ แต่ถามว่าในการอนุรักษ์เนี่ย ให้คุณเก็บ นะฮะสมเด็จของพระอาจารย์โตลมรังสีได้กี่พิมพ์ก็แล้วแต่ผมเอาพิมพ์นอนเนี่ยคุณน่าจะยังไม่มีเพราะผมก็เพิ่งเจอ
ใช่
อันนี้แค่ไม่ลงกุ ผมเอาวันนี้ถ้าอันนี้ลงกุนะก็จะเก่าเท่าปางสายญาติบางขุนพรหมอ่ะ
อืม
โอ้โหนี้เอาละครับ2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท
เวลาก็ต้องเดินให้เขา
ไป มา 15,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้
ผมประกันให้เลย ว่าเนี่ย เป็นพระสมเด็จโต ถ้าใครที่เคยเห็นพระสมเด็จโต องค์จริงๆ กระตาแล้วคุณจะรู้เลยว่าเนื้อเนี่ยคือเนื้อพระสมเด็จโตโดยไม่ต้องสงสัย เพราะแล้วเป็นพิมพ์ที่ท่านแกะแม่พิมพ์
มา 16,200 แล้วนะครับมา 17,000 บาทมา 19,000 บาทแล้วนะครับ
เป็นพิมพ์ที่สื่อความหมายไว้ดีมาก
ใช่เนื้อสวย
สวย
เก็บแบบหักเหลือสามเหลี่ยมเก็บแบบพิมพ์แปลกดีกว่าเพราะเราดูเป็นแล้ว
ถ้าใครเคยเห็นพระสมเด็จโตแท้ๆ ทุกคนเข้าใจหมดแล้วครับ
ใช่ อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับที่สี่ชั้นเฉียงบอกเนื้อสวยมา 19,100
พระสมเด็จโตอ่ะเรายังได้แขวนแท้ๆถ้าเป็นพิมพ์ที่ยังไม่แพงแบบนี้แต่คุณรู้ไหมครับว่าพระเนื้อแบบเนี้ยถ้าใครได้ส่องแล้วอ่ะสมเด็จเก๊ครับจะทำอะไรคุณไม่ได้
ใช่
แล้วคุณจะสามารถไปหาพิมพ์แพงที่เนื้อเดียวกว่านี้ได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวเวลาอีก9 วิ นี่
มา 21,000 บาทนะครับ
แห้งไม่แห้งกับองค์นี้ ถ้าถามผมเนี่ยคือพระ สมเด็จโตที่สร้าง นะเป็นพิมพ์พระนอนวัดสตือ
ใช่
เพราะพระนอนวัดสตือเนี่ยสมเด็จโตสร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยก่อนท่านมรณภาพ
อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมา
โอ้โห
22,100 เนื้อสวยมวลสารดีครับ อยู่ที่พี่กัปตันนะครับตอนนี้ 22,100
เอาละครับใครได้เป็นเจ้าขององค์นี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่กัปตันนะครับ 22,100
เอาละครับพี่ทวีไม่มาเป็นพี่กัปตันได้ไป อยู่ใกล้ๆเพราะอยากให้ส่องจังเลยเพื่อนแคปหน้าจอไว้นะ
คุณนะ
เนี่ยค่อยๆแคปหน้าจอดูเนื้อไว้ เนี่ยเนื้อแบบนี้คือเนื้อพระสมเด็จโตแบบสบายตาสบายใจ
ใช่
แล้วก็แปลกอย่างนะพระผมกล้องผมนะพอเวลาประมูลแล้วส่องชัดชัด
ดีใจด้วยครับ
พี่กัปตันตะวอนใช่ไหม
ใช่ครับ 22,100 เพิ่งเคยเห็นองค์แรกที่เนื้อถึง
ใช่